หมู่บ้านบางระจันอยู่ในตำบลบางระจัน อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเป็นที่รู้จักในประวัติศาสตร์ไทย จากเหตุการณ์การต่อสู้ที่มีชื่อเสียงในช่วงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา การต่อสู้ครั้งนี้เกิดขึ้นระหว่างการรุกรานของพม่า ที่เข้ามาล้อมกรุงศรีอยุธยาในปี พ.ศ. 2310 แต่สิ่งที่ทำให้หมู่บ้านบางระจันมีชื่อเสียงมากที่สุดคือ การต่อสู้ของชาวบ้านที่มารวมตัวกันเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย ชาวบ้านบางระจันในสมัยนั้น ส่วนใหญ่เป็นชาวนาและชาวสวนที่มีชีวิตสงบเรียบง่าย แต่เมื่อเกิดการรุกรานจากพม่า พวกเขาก็ถูกดึงเข้ามามีบทบาทในสงครามอย่างไม่คาดคิด หลักฐานที่มีอยู่อธิบายถึงการรวมตัวของชาวบ้านในหมู่บ้านบางระจัน ที่ตั้งขึ้นเป็นกลุ่มกองทัพท้องถิ่น ที่ประกอบด้วยชายหนุ่มและผู้สูงวัยจากหลายหมู่บ้านใกล้เคียง ภายใต้การนำของพระเจ้าทองทิพย์และพระเจ้าทองทิพย์น้อย ซึ่งเป็นผู้นำที่สามารถรวมกลุ่มผู้คนในหมู่บ้านได้ ชาวบ้านบางระจันต่อสู้ด้วยความกล้าหาญและมุ่งมั่นในการปกป้องบ้านเมือง พวกเขาได้ร่วมกันสร้างป้อม และวางแผนการต่อสู้เพื่อยับยั้งการโจมตีจากพม่า แม้ว่าจะมีอาวุธและทรัพยากรไม่มากนัก แต่ชาวบ้านก็แสดงออกถึงความเสียสละในการปกป้องบ้านเกิดจนได้รับการยกย่องในฐานะวีรบุรุษของชาติ ในที่สุด หมู่บ้านบางระจันถูกพม่าเข้ายึดครอง แต่เรื่องราวของชาวบ้านที่ไม่ยอมแพ้และต่อสู้จนที่สุด ก็ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ไทย เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง จนทำให้หมู่บ้านบางระจันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้และการเสียสละเพื่อชาติ ความกล้าหาญของชาวบ้านบางระจันไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาเป็นที่จดจำในประวัติศาสตร์ไทย แต่ยังเป็นการเตือนใจให้เราไม่ลืมคุณค่าของการร่วมมือกันและการเสียสละเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม หลังจากหมู่บ้านบางระจันถูกพม่าเข้ายึดครอง การสู้รบของชาวบ้านบางระจันได้กลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญของประวัติศาสตร์ไทย ซึ่งสะท้อนถึงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการปกป้องชาติ แม้ว่าการต่อสู้ครั้งนั้นจะไม่สามารถยับยั้งการรุกรานของพม่าลงได้ แต่การร่วมมือกันของชาวบ้านทำให้พวกเขาได้รับการยกย่องในฐานะผู้ที่มีส่วนร่วมในการรักษาเกียรติของชาติไทยให้ยืนยาว ในช่วงที่กรุงศรีอยุธยาตกอยู่ใต้การรุกรานของพม่า บางระจันและพื้นที่ใกล้เคียง กลายเป็นสถานที่สำคัญที่เป็นแนวหน้าของการต่อสู้ ชาวบ้านที่ส่วนใหญ่มีอาชีพทำเกษตรกรรม ได้ร่วมกันจัดตั้งกองทัพท้องถิ่นและสร้างป้อมขึ้นเพื่อป้องกันหมู่บ้านจากการโจมตีของพม่า แม้ว่าในขณะนั้นพวกเขาจะไม่ได้มีอาวุธที่ทันสมัย แต่พวกเขามีความกล้าหาญและมุ่งมั่นที่จะปกป้องแผ่นดินเกิดของตน
การต่อสู้ของชาวบ้านบางระจันเป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อมาเป็นระยะเวลานาน และต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากอย่างมาก ทั้งในเรื่องของทรัพยากรและอาวุธที่ไม่เพียงพอ ทว่าชาวบ้านบางระจันยังคงไม่ยอมแพ้และสู้จนที่สุด แม้ว่าหมู่บ้านบางระจันจะถูกพม่าเข้ายึดครองในที่สุด แต่พวกเขาก็ได้แสดงออกถึงความรักชาติและความเสียสละอย่างเต็มที่ เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านบางระจันกลายเป็นตำนานของความกล้าหาญในสายตาของคนไทย การต่อสู้ของพวกเขาสื่อถึงความหมายของการปกป้องแผ่นดินเกิด และความสำคัญของการมีจิตสำนึกในการร่วมมือกันเพื่อต่อสู้ในยามวิกฤต ชาวบ้านบางระจันไม่ได้แค่เป็นวีรบุรุษในสงคราม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักชาติและความเสียสละที่ไม่ย่อท้อแม้ในสภาวะที่ยากลำบากที่สุด ในเวลาต่อมา ประชาชนทั่วไปเริ่มรับรู้และยกย่องชาวบ้านบางระจันในฐานะวีรบุรุษแห่งชาติ และเหตุการณ์นี้ก็ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ไทยอย่างไม่เสื่อมคลาย หลายคนในหมู่บ้านยังคงมีความภาคภูมิใจในบรรพบุรุษที่เคยร่วมรบเพื่อรักษาเกียรติของบ้านเมือง แม้แต่ในยุคปัจจุบัน ชื่อเสียงของหมู่บ้านบางระจันยังคงสะท้อนถึงความกล้าหาญและความเสียสละที่ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังในการยืนหยัดและปกป้องสิ่งที่มีค่าไว้ เรื่องราวของชาวบ้านบางระจันจึงไม่ได้เพียงแค่เป็นตำนานในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ยังคงเป็นแหล่งที่มาของความภูมิใจและความทรงจำที่เชื่อมโยงคนไทย ให้เห็นถึงความสำคัญของการร่วมมือกันและการยืนหยัดในยามยากลำบาก การต่อสู้ของชาวบ้านบางระจันมีลักษณะที่โดดเด่น ตรงที่แม้จะเป็นการต่อสู้ของผู้คนที่มีพื้นเพจากหมู่บ้านเล็กๆ ในชนบท แต่พวกเขากลับได้แสดงออกถึงความเสียสละและความกล้าหาญในระดับที่ไม่อาจมองข้ามได้ ในช่วงเวลาที่กรุงศรีอยุธยาและพระนครหลวงถูกพม่าเข้ามารุกล้ำอยู่นั้น ชาวบ้านบางระจันได้ถูกเรียกตัวเพื่อร่วมกับกองทัพหลักในการต่อสู้ แต่สิ่งที่ทำให้การต่อสู้ของชาวบ้านบางระจันแตกต่างจากการรบในสนามรบทั่วไป คือวิธีการที่พวกเขาเลือกใช้ในการต่อสู้ ไม่เพียงแต่การต่อสู้ด้วยอาวุธที่จำกัด แต่ยังรวมไปถึงการใช้ภูมิประเทศที่พวกเขาคุ้นเคย เป็นประโยชน์ในการวางแผนตั้งรับและโจมตี การต่อสู้ของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยความห้าวหาญและแผนการที่พลิกแพลงตามสถานการณ์ ซึ่งทำให้พม่าเองก็ต้องประสบปัญหาในการเจาะทะลวงป้อมของชาวบ้านบางระจัน การที่ชาวบ้านบางระจันสามารถจัดการตั้งรับและต่อสู้ได้อย่างเข้มแข็ง แม้จะมีทรัพยากรไม่มาก เป็นการยืนยันถึงความสามารถของพวกเขาในการปรับตัวและสู้เพื่อความอยู่รอด ขณะเดียวกันก็สะท้อนถึงการรู้จักใช้ประโยชน์จากสิ่งที่พวกเขามี เช่น การใช้ป่าทึบเป็นที่กำบัง การขุดหลุมซ่อนตัวเพื่อหลบการโจมตีจากพม่า รวมไปถึงการวางแผนการซุ่มโจมตีอย่างชาญฉลาด ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านบางระจันทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีกำลังทหารและอาวุธเท่ากับกองทัพพม่า แต่ในที่สุด การรุกรานจากพม่าและการที่มีทหารจำนวนมากกว่าชาวบ้านบางระจันทำให้หมู่บ้านนี้ถูกพม่ายึดครองไป แต่เรื่องราวของการต่อสู้ของชาวบ้านบางระจันยังคงไม่จบลงเพียงแค่นั้น ในท่ามกลางความสูญเสียและความเสียสละ พวกเขาก็ยังคงได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย สัญลักษณ์ของความรักชาติและความเสียสละอย่างแท้จริง หลังจากการล่มสลายของหมู่บ้านบางระจันและการที่พม่ายึดครองหมู่บ้านนั้น คนไทยเริ่มรับรู้ถึงคุณค่าของความกล้าหาญและความเสียสละของชาวบ้านบางระจัน แม้ว่าไม่สามารถยับยั้งการรุกรานของพม่าได้ แต่การที่พวกเขาต่อสู้จนที่สุดทำให้พวกเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการปกป้องแผ่นดินเกิด
นอกจากนี้ ชาวบ้านบางระจันยังได้รับการยกย่องในฐานะวีรบุรุษ และเป็นสัญลักษณ์ของการร่วมมือกันเพื่อส่วนรวม คนไทยในรุ่นต่อๆมา มักนำเรื่องราวของชาวบ้านบางระจันมาเป็นแรงบันดาลใจในการเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ในชีวิต เช่น การร่วมมือกันต่อสู้ในยามยากลำบาก หรือการเสียสละเพื่อความยั่งยืนของสังคมและชาติบ้านเมือง จากประสบการณ์ของชาวบ้านบางระจัน เราจึงได้เห็นถึงความสำคัญของการต่อสู้ในเชิงสัญลักษณ์ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ทางทหารเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการต่อสู้ทางความคิด และการร่วมมือกันของคนในสังคม เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนสำหรับทุกคนในชาติ เรื่องราวของชาวบ้านบางระจันจึงไม่ได้จบลงแค่ในสนามรบ แต่ยังคงอยู่ในใจของผู้คนทุกคนที่ยังคงเชื่อในความสำคัญของการร่วมมือกัน และการเสียสละเพื่อส่วนรวม ในวันนี้เรื่องราวของชาวบ้านบางระจันยังคงเป็นที่กล่าวขวัญถึง และยังคงถูกเล่าขานต่อไปไม่สิ้นสุด ไม่ใช่แค่ในทางประวัติศาสตร์ แต่ยังอยู่ในจิตใจของคนไทยที่มีความภาคภูมิใจในความกล้าหาญและความเสียสละของบรรพบุรุษที่ยืนหยัดปกป้องแผ่นดินเกิดจนถึงที่สุด เรื่องราวของชาวบ้านบางระจันไม่ได้จบลงเพียงแค่การเสียสละในสนามรบ แต่ยังคงเป็นตำนานที่ถูกสืบทอดมาอย่างยาวนาน ผ่านการเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านบางระจันเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญ ความเสียสละ และความรักชาติอย่างลึกซึ้ง แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถปกป้องหมู่บ้านจากการรุกรานของพม่าได้ แต่พวกเขาก็ได้ปลุกจิตสำนึกของคนไทยให้เห็นถึงความสำคัญของการยืนหยัดและการร่วมมือกันในยามยากลำบาก ในช่วงหลังจากการเสียชีวิตของชาวบ้านบางระจันและการล่มสลายของหมู่บ้าน พวกเขายังคงได้รับการยกย่องอย่างสูงจากคนไทย ในช่วงเวลาที่กรุงศรีอยุธยาเสื่อมโทรมลง ชาวบ้านบางระจันก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความทุ่มเทในการปกป้องแผ่นดินเกิด แม้จะเป็นการต่อสู้ที่ไม่สำเร็จในมุมมองของการทหาร แต่ชัยชนะในเรื่องของการเสียสละ ความกล้าหาญ และการรักษาความมั่นคงของชาติ กลับได้รับการจดจำอย่างถาวร ในสมัยหลังเมื่อประเทศไทยได้ผ่านการต่อสู้หลายครั้ง และประสบความสำเร็จในหลายด้าน ชื่อของชาวบ้านบางระจันก็ยังคงถูกยกย่องเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ที่มีคุณค่าทางจิตวิญญาณ มากกว่าความสำเร็จทางการทหาร แม้กระทั่งการก่อตั้งอนุสาวรีย์และการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อระลึกถึงวีรบุรุษเหล่านี้ทำให้ความเป็นจริงของความกล้าหาญของพวกเขาไม่เคยเลือนหายไปจากจิตใจของคนไทยเลย บทเรียนจากชาวบ้านบางระจันยังคงเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทราบถึงความสำคัญของการร่วมมือกัน และการยืนหยัดในเวลาที่ประเทศต้องการกำลังใจ จากการที่ชาวบ้านบางระจันมีภูมิหลังธรรมดา แต่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ชาติได้ ยังคงสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพ และการพึ่งพากันในการฝ่าฟันอุปสรรคที่ยากลำบาก ไม่เพียงแต่ชาวบ้านบางระจันเท่านั้นที่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่คนไทยทุกคนได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของการเสียสละ และการทำหน้าที่เพื่อส่วนรวม สิ่งนี้ได้ถูกปลูกฝังให้แก่เยาวชนทุกยุคทุกสมัย เพื่อให้รู้ว่าแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด การร่วมมือและการยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง ก็สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ในที่สุด ในทุกวันนี้ เรื่องราวของชาวบ้านบางระจันไม่เพียงแต่เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ แต่ยังคงเป็นอุดมคติที่เชื่อมโยงคนไทยทุกคนเข้าด้วยกัน เพื่อแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญในการยืนหยัดและการต่อสู้ในทุกสถานการณ์ เพื่อไม่ให้เราลืมว่าการร่วมมือกันในยามยากลำบาก และการยืนหยัดในความถูกต้อง คือสิ่งที่ทำให้เรามีความแข็งแกร่งในการเผชิญหน้ากับปัญหาทุกชนิด นอกจากนี้ เรื่องราวของชาวบ้านบางระจันยังคงถูกนำมาเป็นตัวอย่างในการสร้างแรงบันดาลใจในการจัดการกับวิกฤตการณ์ต่างๆ ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางการเมือง เศรษฐกิจหรือสังคม ทุกคนในประเทศต่างต้องตระหนักว่า เมื่อเกิดความยากลำบากในชีวิต เราจะต้องไม่ยอมแพ้ และพร้อมที่จะร่วมมือกันเพื่อฝ่าฟันวิกฤตที่เกิดขึ้น